เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกมเกมเศรษฐีนะครับ ก็เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ ก็คือได้สุ่มจี้เครื่องรางพวงกุญแจตัวละคร Line ไปนะครับ ผลปรากฏว่าก็คือ ขาด รู้สึกว่าคลิปที่แล้วผมบอกว่ายังขาดโคนี่นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาบอกกับคุณผู้ชมว่า ตอนนี้ผมได้สะสมครบแล้วนะครับ ทั้งคลาส A แล้วก็ A บวกนะครับ ซึ่งชื่อสำหรับเพื่อนๆที่ได้ดูที่ได้เล่นเกมณเวลาตอนที่ผมสุ่มเนี่ย ผมสุ่มณเวลาประมาณเที่ยงกว่าๆใครที่เห็นชื่อผมเนี่ย เอกลักษณ์ภาษาอังกฤษเนี่ยนั่นแหละครับ คือผมสะสมครบแล้ว ใครที่เห็นชื่อผมขึ้น เนี่ยนะครับ คือสะสมครบแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ อ้าวมันทักเฟซมาอีกแล้วครับ อ่า ขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ผมได้แหวนหลากสีทรงพลังหลากสีนะ ซึ่งผมตีบวกไปแล้วบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ผมได้มาจากการสะสมพวงกุญแจคลาส A บวกครบ ก็เลยได้ตั๋วสุ่ม จี้เครื่องรางคลาส S มา ก็ได้นี้มาเลยนะครับ ส่วนคลาส A เนี่ย ส่วนสะสมพวงกุญแจคลาส A ครบ ผมได้เหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะครับ เหรียญนักกษัตริย์อะไรเนี่ยครับ เวลาความสามารถคือ เวลามาถึงจุดสตาร์ทเนี่ย เงินเดือนคือจะได้เงินเดือนเพิ่มสองร้อยประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเห็นว่า ผมค่อยได้ใช้ผมก็เลยเอาไปตีบวกจี้ข้างล่างอันอื่นนะครับ เอาเป็นว่า สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมมาแค่นี้ก็แล้วกันมาบอกกับเพื่อนๆนะครับ ว่าผมได้ครบแล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย นี่ขนาดผมรอบล่อนะครับ สุ่มได้แต่ผมถ่ายคลิปเนี่ยสุ่มในรอบเนี่ยผมไม่ได้เลยถ้าพอมาสุ่มรอบนี้ได้เฉยเลยนะครับ เอาเป็นว่าขอจบไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้แล้วก็ยินดีด้วยแล้วกัน ซึ่งผมก็ได้แล้วเหมือนกันนะครับ วันนี้ขอลาเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ